ค่อยบายแล้วพี่น้องไงตอนนี้เนาะ,ะเป็นภาพทงไฮทงหน้าหิมทางพี่น้องไงเนาะย่างบมไว้บาดท,ที่นี่เนาะหิวเขา่าก็เลยพี่น้องไงซื้อเนียอยู่เนี้ยกินมาแต่สินัดท,ทางบาวบุญมากินเขาน้ำกันก่อนพี่น้องไงเพราะว่าถือโอกาสเนาะ พอดีบ่าจันมีแม่แม่ใจดีพี่น้องเลยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่จันมานี่พี่น้องเลยเนาะแม่จันมานี่เพิ่นฝากให้บ่าวจันเดี่ยงเฟอ้อทีมงานในเด้อบ่าวจันพี่น้องเลยคนละถ้วย แต่ว่ามาบกครบทีมพี่น้องไงหมารอบนี้กับสีข้นคอรอเนาะการสีคอเลี่ยงเขาเ่าพ่นยันเมย์พันค้องค่อยถ่าเบงิงเนาะมเมย์พันกระบ,บอกอยู่ว่าอ้ยบอได้ระบุเด้อบามือใดว่าสันพี่น้องนเนาะแล้วแต่พวกลูกสิไปพบไปพ่อกันวสันอยากเลี่ยงเข่าชักมือหนึ่งวสันพี่น้องเลยเนาะหันภาพมาทางนี้เบาเงาเพ่นก็กรลังเฮ็ดอีสัง้งเนาะนี่พี่น้องเลย จูไพ่จูไพอ,อุ่นยุ่งพี่น้องเลยสิเป็นตาดุกอยู่บ่บ้านนี้เนาะเออล่อท่าทางเบาบุญสองบุญเพิ่นก้อนพี่น้องเลยเนาะสลับล่างกันเมื่อน,นี้พี่น้องเลยเพิ่นไปทางบ้านวังควายว่าฉันพี่น้องเลยเนาะพาเขาเบาบุญบ้านปลาเบาบุญสารวัตรเขาไปอัปเดตห้องน้ำนอกซอย พี่น้องเลยเนาะเอาเนาะรอถ่าเพิ่นมาแป๊บหนึง่งเดี๋ยวเฮาจังมาเคกับเข่ากับน้ำกินน้ำกันเดี่ยวเขา่าทางสีนุ่มก่อนมื้อนี่พี่น้องเลยาทางเบาบุญเพิ่นก็มาแหละบัดท,ที่นี่พี่น้องเลยเนาะ เอาจู่ไฟกับพอดีฮุบผู้พี่น้องพอด,ดีไล่หินไล่ก <laughs> <ะ>ากกนเ,นเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็ไล่คู่เลยคนพันวาอยากเห็นเนาะโบเห็นพวกเขากินเข่าห่วงผ้ากินปลาห่มต้อนจักเถื่อหลายเลยวันสันเนาะนสบายดีพี่น้องสบายดีเลยเนาะไปไไต้องกันพี่น้องเลยม,มาๆมาๆมนามามา้องอ้อนหน่อยน่องอ้อนตลอด แม่น้องทอนแม่น้องพรน้องทอนนี่ตัวมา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 มน้องทาไมต้องขี่เงาเอ้าลองบันดอหอมเนี่ยับมายับมาถอดเกือบถอดก่าบเลยเนาะทางนี้ใส่ไปชี้เลยถอดแล้วได้โอ้ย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 มันข้เขาไปลงมันอบเนาะครับอ๊บมันอ๊บอืมสบายดีเนาะสบายดีพี่น้องกันอีกรอบนึงแนทพี่น้องเลย เนาะเอามื่อนี้ก็มากินเข่าเนาะซื้อเข่ามาครับได้ย่างได้แนวพี่น้องเยเนาะเอาอะไรบ้างนี่เคิรดได้เคิรไปเหรออือเอาเอาลงมือเลยยังไงลาบหมูลาบป็ดปิดอ่าปิ้งปิ้งหมูแล้วก็กุ้งเต้นกุ้งบริเตนเนาะกุ้งบริเตนตายแล้วได้ต้มไก่ขอมีบ่าต้มไก่ขอมีรอบนี้ต้มไก่ชาช้าขอมีอ๋อจิงบ่านี่นะจิง กินมันเลยค่ะบ่ถึงบ่แม่นค่เพ you <know> ิ่นสิกินกันยังอ่านินหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย้ก็ส้มปลาโดเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาลงมือลงมือกินข้าวกินน้ําก่อนก่อนเดินทางอีกพี่น้องเอ้ยจักอยู่บ้านหยังเนาะตอนนี้จักบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยจักบ้านยังเห็นอ่าานน้อยคอยทางเป็นแต่อยู่แต่กินก็เลยแวะเวียนลงมาหิวแงพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยท้าเนาะ่บ้านยังิ ้งเลยบ้านก้องหินมาพี่รองเลยเนาะกับไปบ่หอดจอดบ่ถึงก็เลยหิวเข่ามือนี่ก็เลยาบลงมาหิมทางก่อนจี้ยังอุ่ดยุ่งเลเชื่ออยู่หิมทางเนอพี่้องเลยเนาะรถสวดเฉดสวดเฉดกินเ้ากินของหน้ากินน้ำเอากินน้ำเบานนำกินกินกินเอาอกก่อนเอาก่อน พี่น้องเลยข้าวแท้ก็เปียกในข้าเนาะอ่าเป็นหัวากันนะัวท่าบอกกันหัท่ากันนะมันอกลออกมาแต่สิโปนกับประมาณคราวกิโลได้ปะยังอยู่ในเขตสิโปนอยู่เนาะอ่ายังห่วท่าใช่มัอนี่พี่น้องเลยบดเวแล้วไม่ล่าเนาะแต่ละคู่แต่ละคุณ บอขันยังไม่ได้หรือไม่เนี่ยเอาไม้มาต้มดูเอาเขันได้หรือไม่อันน้ำรถเจ้าตัวได้ตัวเน่ยไม่ผางบ่ไม่พางข่อยนะไม่พางบอกแล้วไม่แม่น้องหอยยองเพิ่นฝากเฮ้ยน้ำไม่นี่เด้อแม่ข้าก็เห็นมากเลยเ้าะเจ็บข้าก็ไม่พางโดยอ่ะมีไอพีไล่ผูหลายคนพี่นเอาไงกินฮอตกินถิงบรรยากาศกินเข่าอยู่เทียงให้เทียงหน้าน้อย อ่าพอ่อมน้าพอ่อมตาแต่ว่าบพอ่อมคือเกา่าเนาะ<ช>หลายคนเพิ่นมาบวครกันนะพี่น้องไปบวถือกันแล้วช่วงนี้เนาะอ่าสวนทางกันรอบนี้ไล่เตซีคนคอเลาะพี่น้องเลยเนาะอ,อ่าเมื่อกี้กิดทางบวจันกิดมีแม่ใจดีพี่น้องเลยเนาะแม่จันมาน,นี่เพิ่นบอกให้ชื่อเพอเลี้ยงทีมงานในคนละถ้วยว่าฉันก็คือเก่าทื่เขาบานนี้ เออเผอกระชงชิบุยู่ท้องว่าฉันเอาเข่าเลยเนาะแต่ก็ยังบุคบเดี๋ยวว่าแพื่มีโอกาสพ่อกันอีกเพื่อทีมงานทุ่งนั่งกับพี่น้องเลยอย่างสีเรียงเพิ่นไม่เนาะดอกเงดอกกันดอกฮักดอกฮักเากินได้บ่โอ้ดอกฮักก็กินได้เนาะแมนบ่ดอกฮักดอกมันต้นดอกมันต้นแมนบ่ เออเราช่างชักให้เนากขี่ลายก็ชักให้เนก็ได้เจ้าเวนมอบบัลเออเนาะขี่ลาก็ชักเลยคนขี่ลาก็จัาก็เดิกันอ่าก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีสวัสดีพี่น้องกันเป็นสุขสุขคนพี่น้องไันเนาะมากินข้าวนํากันพี่น้องไงมื <dear> <ý Rahmen> ้อนี้เนาะทางบรจันอ่าเลี้ยงข้าวหมู่อยู่ริมทางเนาะแตเสียงรถเสียงล่างเนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะบรรยากาศดี สืบอากาศดีๆพี่น้องเข่าปลอดนะก็จังขย่อยกับบาทบาดทีนี้เนาะเข่าออกก็ได้เนาะขาดป่ะจ๊ะขาทางนี้ยังทุกอะไรพุกพ่อดูให้นึ่งพูกพุกเดินเดิพี่น้องเลยเนาะมากินข่าวนแกกันก่อนหลับเป็นสี่แฉบเนาะเจ้าเกาบนเออเออจะเป็นหะไงอยู่วะกุ้งทอิตีบัง กูจะแชเบิ่งหัวเนาะมันขึ้นนะมันขึ้นนะครับขีเสียมนะเนาะจำปะดกเนี่ยยังยังเจ้าไอพงน้องน้อยเบาเด้อบอจนถามามเื่อวะขายยังล้วล่ะขาอีกไ ินเหรอฮะกิงฮะเกิดทำที่สาลใครใคริงหรอเพื่นลาเพื่อยองตเลยวะตกินบอุญตปุ้นกัป้นก็ได้โย่ากินอกไปพัก่ไม่นกินไมหมดถึงจเนาะนมอย่างไรเรากินบได้ เล็กก็ยังกินได้บอกหมได้ไหมเขาเล็กว่ะเออกินวินอ่ะเนาะกินวินอ่ะกินกินกินสักว์เลี้ยงเล่เล่เล่ขอาแอยจับเลยกินให้มพี่น้องเนใหญ่เหมือนจันทุกบาทตัวแก่ใหม่ใหม่หดเล่พี่น้องเล่าบอกบุญกินคนแบบสุดลุ่สุดเดียวที่เก่าพี่น้องบอกเคยเปลี่ยนอ๋อขับป้อมปะบ่ได้ตั้งบ่ได้เฮ็ดเอาเนาะบ ไหรอกไ่ไดจกตาบ่โจกตาว่าแอปกินอะไรกินนี่ล่หนวันในวันนอกแบบนี้ตลอดเอาวด้ามามามาคนเราพี่้อนีใัคนเราห็นไทนี่ก็อนเนาะเนาะเนบม่ะาข่าวขทางทางนี่อะไรเป็นดอกเลยห้องแต่งข่าว จัดจังัดเอ้ย,อยอกิ้เ่าเหรอืบอบ่กืออันนี้พวกเราอยู่พลังนี่ก็ได้เงินเพือนม่นได้ไปกินมันน,น,มน,นี่หมากอห,หมาไล่ไงปมันก็เป็นบมมีหนามเอาะอาันมันมีหลายสายพันธุ์เลยน,น,เนอ้เนาะแอบเลยระดีผมอ๋อ,อ,อมีขาวมีขาอไมมีประโยชน์ขาดได้ผา,านั่ตุงบ่ ขมเนาะต้องกินกำลังคนใ้ับก่อนครับอันนี้ต้องปีกเท่นั้นหักปีกมาเรียไปดูเฮ้ยโอ้โหหวานปีกจุกบ่ิดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดมาท วาเนาะเราผสมทีนว่าไงเจ้านราไม่ต้มเมลุกสามเพื่อให้ให้ยังไงเนาะการการงานยังได้หาน้ำแล้วข่อยนันเล่านะตาขอยมันเล่านะข่อยพัพาแล้วมื้อกี้เอให้อให้บ่าเาเห็นบ้าบอล่าน้กนะ น้ำสมันโขกกันบ่เห็นยอยเราพ้าหอยเบิ้งยอบบ่แล้วบอกเขาโทษพีองเไรเนาะว่าเขาไปเงี้ยวแล้วไปขี่บเขาทั้งเนาะบ่เห็นลุเนาะหันพุ่มพินพุ่มได้จะด้วยจะลุกตรงหันเลยผัวเราพูดเองเลยบ่แต่ว่าผัวเราพากันพุดหอยล่างหอยล่างบ่แต่ก็ลืมเราบอกย่อยอยู่ไป่รู้หรือบ่ แต่ว่ามาือกนะงยต่ว่าแบบมูคื้มายังไรยังไปเนี่ตกต,กตกต้มเาเลยนเนี่ยออยเนาะอยแลมันมีอย่างก,กันเนี่ยนยึกบอกคุณนหน่อยมันจะเรีนีอยางูย,ย่างเนียแปดเมตรผมเนี่นยเราไ,ไปมือถือเแเมตร,รนั่งเมืนมันอช่องสี่ชน่งส่ช้ไ,ได้ตว่าไม่ต้ขี่มูีหรอกะเวลาคนตรงนี้น้ำอะไรเต้องลำบาก ทำเป็นหนะทำเป็นนี้เแต่่ตว่าอจารย์ถามแล้วอย่างนึงลูกหรงเจ้าอีกหรือเ่าว<ม>แล้วว่าอย่างไรอีกหรอเปใช่อะไรนผู้ชาย,ชายว่าล่วหรมูมีญาติพีน่น้องว่้ผู้ชายต้องมาเรียไหมแม่ไม่เ่นไม่นผู้ชายต้องเรียกเอมามีอมาอยู่เพื่อนพี้นอย่างนี้ไปยืนบัวนะแม่เป็นยี่ถงพันพย่งไรเ ลกับไทยเลยไทเป็นเงิอทำไมล่ะข่าวด้วยข่าตกใจเลยตกใจบ้างเราเป่าข้าวเอาแฟก็เออยังให้กิจีแล้รแล้วกับบุก้าเข้ามาแล้วเนาะเจ้าก็ยังแงมอยู่ยังสงสัยอยู่อยากอยู่จักมาจะเอาไหมจะต้องไหมนะ Nó ngon, nó thở thương đấy Nghe gì? Ừ, ừ, đảo, ừ. ừ. Thì cứ nó ừ thương đó thịt sếp nó Này, nó may tông? Nó nó Có điều bớt rồi không? Uhm nổi hết Có? càng chèo, rất là ừ. gà vâng

แซ่บเนาะตอนทิมทิมคุขอบคุณเลยนะเนาะมันจะช่างนับข้ามเข่าตัวเองแช่ไมเนาะแต่เถื่อโอ้คนนับได้เขาเคยนะนับบุกคุณลายปุ๊บเป็นลายคนเคยนับเธอหนึงเลยเคยกินอยู่หน้าวันสิบคำอยู่ครั้งสิบบวกสิบหอดบ่อสิบหอดเลยแต่แต่คนเนี่ยไม่ได้ค่อยสังเกตแต่ว่าตัวเองกินเข่ามือหนึ่งคาบหนึ่งนี่จะข้ำนะเชิญได แต่ทมาคำหน่อยคำหนี่ดนอคำหนีเบาคำนี้นะปกติข่อยชิบคำเนาะบวดเนาะข่อยเนาะเขาบวชเนาชิบเลยปกติออาคำนี้ปกติข่อยปกติแต่ว่ายันข่อยนับบางนี่ยันบอดชิบกลัวนะกลัวเจ้าเนาะลายแฮะลายเนาะหิวฮะโอ้ตัวตมาเน่าวนี่ชือก็ิบบอดชิบกะาะวคำเขาแล้วญ่เนาะมันมันก็ชิ ปากเขางเด้เพราะเรน่อยอยู่แล้วทำเข่าเราด้ยทำมาบุญใั่ไเดี๋ยวากินกินร้ายเนาะปกติทำหน่อยแต่ว่าเข่าหลายคำเด้ทำนี่ก่อนคือในจอนอกจอาไปทำนี่ทำอันมาทำเฮ็ดอันนี้ใหญ่ในเฮ็ดเอาหนะนี่สป็ตตี้มาลบแซ่บดีเลยว่เ็กน้องไม่่กนสมว่ากัน <brightness> น <quin Daniel> ้อง <und ying> ปลาพี่นอยากกินเน่ยเนาะเพราะว่ามันหนึ่งมากกับโมนีนเนี้ยกินได้ว่ะใส่กระชองมากกับมันก็แซ่บเนี่ยแล้วใครกินกับย่อมฮับเลยหน่อไม้นี่พี่น้องไม้ต้มจำเจียวแซ่บเลยแซบนะขามันตัดอะไรหายๆเนี่ยหน่อไม้นี่วันจันทไม่ได้ชื่อพี่น,อน้องเลยนองพี่น้องให้ <c oughs> นะ บอว่านี่บอกว่าเราให้คอยยุคอยมาบอกเอาลอกวะยันมามีอย่างกินกับแล้วจะมันบูดมาบุญข้าไปหักเด้ออืมอเอาลอกหักลองหักดูมาลาบอ่ะหลอกให้กวาดยัดอิมมเนาะบ้านขมเนาะคอยะยอยเมาะบ้านกินนอนขามุ้งอะไรไปไปตายแล้วเจ้าเนี่ยโดามุ้งอะร อเสืหอยมันกตายเนะอ๋อหอยหอยเรือด้่ยังแน่เมื่อผักดูผักเนี้ยยังได้อย่างไน่บจันได้แต่หอยได้หอยหอยก็ได้น้ำมนยนเราบุญเนี่ยม่อนงนี่เนี่ยใงูมีอย่างไรคนได้รอกนี้กล้วยทองเครือได้ไหมไกไดนม่นดิเออนไมเราก็ได้ได้น้มผักนี่ก็ได้ข่เพราะว่าหน้าหน้าบ้าน้องเช่วัจิตัดหายุ่อ ได้สอนครือแล้วก็ได้ทั้งกิ้งน้ำข่อยมักอึบมักอ้าวในรายอยู่เราเดี๋ยวกิ้งนี่มันโคตรกิ้งนัรนเนาะกิ้งกิ้งนั่นแหละวกิ้งพัดกิ้งที่ว่าเพิ่นนี่แหละแต่ว่าอันนี้มันอ่อนยังอ่อนแต่ว่ามันเป็นหัวแก่ๆนะครับเป็นกิ้งด้วยกันสีเดือดแต่นี่เพิ่นเชื่อเมื่อนี่เมื่อเมื่อเห็นอีไดกอเพิ่นว่ย จะสิปลูกไวะจ๊ะเด็ดตั๊เนาะตั๊ต่างชิ้นเนี้ยปิ้งปิ้งให้มันชุกเด็ดตั๊มตั๊ใส่แเชวใส่อันนี้นี่แซ่บบ่าไงเอาเมื่อรับข้าวอันใดที่มันข้าวๆอย่างเช่นเป็นกบเป็นปลาลูกเนี่ยโอ้ลาบเดี๋ยวฝัมาปลูกเนาะลาบซิ่งก็ได้หอมหอมแมงเอาเมื่อแมงแมงเอาจักทุ่งนึงเช่นกระปูกไว้หนี้ก็ได้เอาเมื่อหนามาเราคนแล้วกินกินได้อยู่นี่ ต้มกินน้ำดีไออะไรอีน่ะน้ำลายซัพรปคุณหลายอย่างคิงนี่น้ำคิงนี่พุู่ดขาแพงนะเนาะคิงคิงธรรมชาตินี่หายเงี้ยเดี๋ยวใมื่อให้เมื่อไหเนาะป็นปลูกไปหนึ่งนาพอได้ลงไปมันก็มันน่าจะมีหลายแต่พันธุ์เหมือนกันนะมีกล้วยยังมีกล้วยลำกล้วยแหลกล้วยตะนี้คือการคือการพี่น้องเลยค้นคือการคนกับลายชายพันธุ์คนดำคนแหลกคนขาวเนาะคนสูงเนาะคนต่ำคนสูงคนเล็กคนลาก็มี คนคือกันเนาะคนคือกันพี่น้องเลยหาเบิ้งล้นเติบเลยเนาะว่นใดนั่งกินข้าวรวมกันเป็นยังพี่น้องเลย้พี่น้องเลยเป็นลื้มเดี๋ยวน้อขอบคุณขอบคุณทางเมแก้วมันี่ละลายโมเมนต์เมจันมันี่ซื้อเพิ่นเนาะซื้อกับกันเนาะแม่แมจันมันี่เพิ่นฝากให้ซื้อเฟอร์คนละถ้วยฮะรอบหน้ารอบในผู้ใดจังที่เรียงทีมงานอีกพี่น้องเลยเนาะมาพบกันช่วงนี้ขอบุญขอบคุณละลายเนาะ ทานเข่าให้ได้เป็นพญาทานปลาให้ได้เป็นพระเจ้าทานน้าหู้มังมีเงินคำพี่น้องเลยเนาะทานไปแล้วไหลมากคือเก่าเด้อเม่เด้อทานมือเ้าไหลเข่ามือแรงเนาะเออตาตาเนาะก็โอเคพี่น้องเลยเนาะปจ้ะอิ่มนำสามลานเลยกับพี่ซื้อผ้ากันข้านก้าบบ้านบาดที่นี่พี่น้องเลยเนาะ ภูผ,ผาปลาไหม่ยังธรรมศาสตร์ลายอยู่ด้อบ้านเมืองเฮาพี่น้องเลยเนะาะสูตรอากาศเห็นเต็มปอดหยอดเหงือ่อในกายพี่น้องเลยเนาะคลายห่อนไปบานนี้พี่น้องขอบุญขอบคุณบัดสุขูสุขคนที่เข้ามาครับมาชมคลิปนี้จบพี่น้องเลยถ้ามักถ้าชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์มาบอกนี่ออพี่น้องเลยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เนาะชา,าวบนดูควรต้องยิได้กับคอมเมนต์มาพี่มาเตือนได้พี่น้องไงเนาะวันนี้ทางประจันกับขอบคุณขอบคุณ,คณทางเมจันมณีหลายๆที่มอบหมายให้ทางประจันมาซื้อเข้าซื้อน้ำเลี้ยงทีมงานพี่น,องงนออาา้องเลยเนาะอ๋อกะไว้เบิ้งไหวส้มกันครบทีมมือโอกาสหน้าพี่น้องไงมีนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องลาพอ่อบรรยากาศงดงดงามนี่อยู่ทั้งฟองฟ้าพี่น้องเลยเป็น sương ngục sương ngà đó, bắt đi nào.